เออ โอ้ย <laughs> ไอ้บ้า อุ้ย
And who are you?
อ้าวแล้วแกเป็นใครกันเนี่ยเอ้า มึงอะคือใคร เออ โอ้ยเอาหลับหลับตื่นตื่นกู โอ้พระเจ้า ฉันเห็นแล้ว
Merciful God, you have sent me an apostle.
เมอริฟู พ ระเจ้า เขาส่งเจ้ามา
Guard your life, son.
ปกป้อง ชีวิตเจ้านะลูก
You have a call.
เจ้ากำลังถูกเรียกพบ เรียกพบใคร <coughs> เอ้ย ไอ้บ้า <laughs> โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Outlast part ที่2อยู่กับผมเอง Feel Felt <laughs> กิริยา3ช่องนะทุกคน คุณผู้ชม <laughs> ตามจริงอัดไปแล้วแหละ <laughs> แต่กูลืมเปิดไมค์บ้าเอ้ย งั้นก็ตามเสพไปด้วยกันเนาะ วิเจอถ่าน งั้นก็เอามา เซ็งมากเลยอัดไป30กว่านาที งั้นก็เดี๋ยวเราต่อไปเรื่อยๆจนแบบ30ไหม เดี๋ยวเอาละผมลงต่อให้เลย2คลิปเนาะ จะได้แบบไม่ขาดตอน จะได้รู้สึกแบบอินไปด้วยกัน เพราะว่า ความรู้สึกผมตอนเนี้ย เหมือนมันหายอะเก็ตป่ะ ผมก็เลยแบบว่า อยากจะ มาเล่นให้แบบว่ามีความรู้สึกมากกว่านี้ อันนี้ก็คือ หันซ้ายหันขวา โอเค เป็นไงคุณผู้ชม คิดถึงเกมผีกันไหม คิดถึงผมกันไหม อันนี้อะไรเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวอ่านโน้ตให้ฟังเนาะ คือ ตามจริงโน้ตนี้ผมไม่ได้เพิ่งได้มา เพราะว่าตอน ผมเขาเรียกอะไรอะถ่ายเริ่มเล่นใหม่มา ฉันเริ่มรู้สึกแย่ขึ้นมาทันทีเมื่อมองสถานที่นี้ก็คือโรงพยาบาลบ้า ตามจริงไออาไซลัมนี่เขาสมัยนี้เขาไม่ค่อยใช้แล้วเนาะ อย่างที่ผมพิมพ์ไปในคลิปแรกนะ โอเค แต่ได้ถูกปิดตัวลง และพยายามแบบว่า จะเอามารีเปิดใหม่ ในปี 2009 โอเค ภายใต้การ เรียกของ ภายใต้การเขาเรียกอะไร organization เหมือน คล้ายๆแบบองค์กรอะพูดง่ายๆแล้วกันเนาะ <laughs> ผมนึกคำไทยไม่ออกเนาะ โอเค และสถานที่แบบนี้มันก็เหมือนเสียสัญญาณ เสียการติดต่อกันมากขึ้น และพวก Merc Ops เนี่ยก็พยายามจะให้ความช่วยเหลือด้วย โอเค ก็เป็น อธิบายเบื้องต้น ส่วนอันนี้ ผู้คนที่เต็มไปด้วยการดูทีวีที่พังไปแล้ว พวกเขาดูเหมือนผู้ป่วยเลย พวกเขาเอาชีวิตรอดมาแล้วด้วย แต่ยังไงก็เถอะ <sighs> ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนพวกนี้ก็ไม่ได้กลับบ้าน แง่สิ ดูช่อง Feel Felt Felt อยู่ไง เนี่ยไอ้นี่ดูเพลินเลยชอบ ส่วน <laughs> ไอ้นั่นดูน่าจะจิตตกนะ <laughs> คนเล่นจิตตกคนดูก็ต้องกลัวตาม ในห้องนี้มีอะไร เก็บมา ศพขยับด้วย น่าจะเป็นหมอไม่ก็เจ้าหน้าที่นั่นแหละ Objective ไป ไปกันเลยดีกว่า รวดเร็ว เกมผีตอนนี้ <laughs> ความรู้สึกกลัวผมหายไปหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้ตอบลงทีเดียวต่อพัดหน้าด้วยเลย เนาะ จะได้แบบ โอ้โห โอ้ย ออกไปได้โปรด หมอตายหมดแล้ว ทำความสะอาดแล้ว คุณต้องช่วยฉัน <laughs> นี่คือคนที่ดูช่อง Feel Felt Felt นะ <laughs> สภาพจะประมาณนี้เลย ผมว่าช่วงเวลานี้ผมมาหาทานดีกว่าป่ะ ตามจริงผมต้องขออภัยด้วยนะ ความสับเพ่าของผมอะ ผมไม่ได้อยากให้มารู้สึกแบบ ไม่อินอะไรอย่างงี้ด้วย คนเล่นต้องสนุก คนดูจะได้สนุกตามเนาะ อันนี้ผมขอแจ้งไว้ก่อนว่า ไอ้เจ้า document เนี่ย ส่วนมากจะเป็นสิ่งที่ผมอาจจะสรุปสั้นๆ หรือพูดสั้นๆ พออาจจะไม่ได้อ่านเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันนานเกินไปคลิปผมมันจะลงลำบาก โอเค มองอะไรพี่ ตามจริงผมกลัวไหมผมกลัวแหละ <laughs> อะไรอะ เขียนอะไรไว้ ไม่ใช่ต้องโน้ตดิ โอ้เป็นการสรุปว่าก็เจอ คนเนี่ยส่วนมากแต่ตายเพราะว่าน่าจะโดนไอ้เจ้า พวกตัวใหญ่ตัวใหญ่นั่นน่ะที่โยนเรามาเนาะ พยายามโขกโขกเข้ากับกำแพง ไอ้บ้าน่ากลัวเหมือนกันฉันตื่นขึ้นมา แล้วก็เจอกับคนแก่ที่หน้าตาเหมือนคนเมานิดหน่อย แล้วก็ เจออ๋อชุดนักบวชไอ้นั่นไง เรียกฉันว่าอโพสเตล <laughs> มันไม่ใช่งานที่ฉันขอด้วยซ้ำ แต่ว่าเลือดเนี่ยเต็มทุกที่ไปเลย ฉันรู้สึกว่า ฉันอยากจะเป็นนักบวชแล้วก็เขียน เรื่องราวเกี่ยวกับนิสัยต่างๆความบาปต่างๆนานาเนาะ ก็ต้องขอบคุณนะ นักบวช ที่หน้าตาเหมือนคนเมา แล้วก็เอาของมาอุ๊ย ใครปิดประตูให้กู เมื่อกี้ ใครปิดให้จ๊ะ ไม่มีเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ไป สแกน อึ๊บ ปิดเลย เฮ้ยชึบ พิมพ์รหัสข้อมูลดาวน์โหลด เฮ้ย มึงทำอะไร โอ้โห พลังงานหมด Restart the generator อันนี้ดูทรงแล้ว มันบอกให้เราซ่อนในล็อกเกอร์อย่าพยายามสู้ เอาเลย ตามจริงผมก็เพิ่งรู้ว่าถ้าเกิดเราขยันถ่ายนะถือกล้องเงี้ย ตัวละครเราจะเขียนโน้ตเนาะ นี่อย่างโน้ตนี้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง มันก็แค่ไอตัวใหญ่อ้วนทุ้มคนหนึ่งที่พยายามตามฉันมา <sighs> แล้วก็เจอ แฟ้มผู้ป่วยด้วยที่เขียนว่าคริสวอลเกอร์มันน่าจะชื่อคริสวอลเกอร์แหละเป็นสหเก่า สารวัตรทหารน่ะที่เคย รบรับใช้ในอัฟกานิสถานเนาะมือเขาเปื้อนเลือดมากมายและตอนเนี้ย นั่นแหละมือเขาเปื้อนเลือดมากมายPTSD แดกไงประเด็น เธอแกอยู่นี่ อยู่นี่ใช่ไหมไอ้หมูน้อย ฉันจะตามหาแก เจ้าลูกปั๊บ ต้องแปลแบบซอฟต์ๆหน่อยเนาะ เพราะคำมันหยาบมาก คำ อะไรพวกนี้ผมก็พยายามแบบพูดแบบแค่กูมึงพอซอฟต์ๆแต่คำหยาบเกินไปผมจะ ลดแล้วกันเพราะว่า YouTube ผมมันไม่ได้ เวยเนย อย่าเปิดช่องกูก็พอ ตาฝาดไป ตาฝาดไปเอง เดินไปทางซ้ายเร็ว ซ้ายเร็วๆ นั่นแหละ สุดยอด มันพังประตูเข้าไปแล้วไปแล้วนะกูวิ่งเลยนะ กูวิ่งเลยนะ ไม่สนใจแล้ว อย่ามายุ่ง วู้ โอ้ยบ้ากูกระโดดทำไมเนี่ย ไม่ต้องปิดหรอก แล้วก็เจอแฟ้มด้วย Document CIA เอ้ยทำไมผมรู้สึกกลัวอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ใครวะ มึงอะใคร แป๊บนึงนะ ตกใจบ้า เปิด เฮ้ย ผมจำได้ผมจูกับไอ้นี่นานมาก มาแล้ว เดี๋ยวชานี้ผมจะไปยัง ระมัดระวังเลยแล้วกัน โอ้ย แต่ปุ๊บปุ๊บเลย มันน่าจะไปแล้วไปยังมึงอะไปยัง3 2 1เนาะ นั่นใคร เฮ้ยเฮียเฮ้ยปิดประตู ฮึบ เอาสิกูอยู่ ดีนะมีประตู เฮียนี่กูยังตื่นเต้นอีกแล้ว มาโก้ มาโก้ กูชื่อมาโก้ที่ไหนกูชื่อไมค์ไม่เหรอ ไม่มี ใคร จะปล่อยให้มันหมดไปเลยดีกว่า หมดแล้ว แล้วก็ reload ซะ3 2 1เปิด แล้วก็เข้าอุ้ย ไอ้บ้า มันมาไหมมันจะมาไหม มันมาจริงว่ะมันมาเช็ค แล้วผมจะไปไหนต่อวะ สับคันโยกแน่เลย ก็แค่ผีตัวหนึ่ง ผมต้องรอฟังเสียงน้ำก่อนนะ โอเคมันน่าจะไปแล้ว3 2 1ชี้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 อะไรแล้ว วิ่งเลยแล้วกันกู วู้ วู้ กูแอบแล้วกันไม่รู้แหละแอบไปก่อน มันจะตามมาไหม มันตามมาไหมคุณผู้ชม ไม่ตามเนาะ3 2 ไป ถ้ามันเคาะประตูโอ้โหบ้ามี2บาน ปิดด้วยเลยบานหนึ่ง จะหาของ โอ้ เฮ้ยแอบตรงนี้ได้เว้ย ทำไมเหมือนได้ยินเสียงคนเดินมา ไปแล้วไปแล้ว <laughs> กูกลัวมาก น่ะ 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 แสดงว่ามีแขกเข้ามา เฮ้ยขยันมาจริงๆ ไปยัง ไปเดินตรงน้ำนู่น 3 2 1ออกแล้วนะ มันอยู่ไหนอะ ปิดประตูนะเพื่อความปลอดภัยนะ แล้วก็เจอของดีนะ ฮึบ อึบ อึบ มาดึงไอ้นี่ อึบ เดี๋ยวมันมาเชื่อผมไหม <laughs> มาไหม มีของอะไรฟาร์มก่อนไหมอ่ะ มันจะมาไหมผมแอบก่อนได้ไหม นี่มาแล้วใช่ไหม นี่ไงมาแล้ว นี่ขนาดแบบว่า ไอ้ <laughs> นี่นะเนี่ยยังรู้สึกกลัวอยู่อ่ะ กูใจร่มๆใจร่มๆ ใจร่มๆนะ แค่ผีตัวหนึ่ง ต้องรอมันออกไปดีกว่า ไปยัง ไปหรือยัง3 2 1กู reload กันเลย กู reload กัน reloading มันจะมาไหม มันจะมีไหมอ่ะ เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่นไงไม้ทะลุกูเห็นละ ไป เฮ้ย ไม่มีใครอยู่ใต้เตียง เออไปทางนั้นแหละเออนั่นแหละ กูจะได้หลบง่ายๆหน่อยเนาะ ไปแล้ววิ่งแล้วจ้า วิ่งแล้วจ้าเนาะ วิ่งแล้วจ้า ตามมาไหม ตามมาปะ ไม่ตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มองหลังไง เฮ้ย เอ้าชิบหายแล้ว ทางนี้ทางนี้เฮ้ย แกใกล้แล้ว โอ้โห ตกกระจายตกกระจาย ถือว่ามาเร็วนะ ไปงี้ก็ไปเลยแล้วกันเนาะ ประตูพัง มาทำภารกิจเราต่อ เอ้ยเอ้ย เอา โอ้โหมันเอาเซโนฟาร์มาสีจากกูอีกโอ้ย
I'm sorry, my son.
ขอโทษนะลูก
I didn't want to have to do this to you.
ไม่อยากจะทำอย่างนี้เลย
But you can't leave.
แต่เธอออก ไปไม่ได้ตอนนี้
Not yet.
ยังไม่ได้
There's so much yet for you to witness.
มีหลายอย่างที่อยากให้เธอเห็น
Will you see it?
เห็นไหม
Can you?
เห็นหรือเปล่า
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
พระเจ้า ที่ พยายามเฝ้าอยู่ และน้ำตาแห่งความ จริงที่ไหลลง
Only way out of this place is the truth.
มา
Accept the gospel.
นี่แหละ ทางเดียวที่เราออกไปจากได้ก็คือความจริง
All doors will open before you.
ประตูจะเปิดก่อนแกที่จะรู้อ้าว ดูมันติดใจกู <laughs> เห็นไหมนะว่าตั้งแต่ปิดไฟแล้ว ยังง้ออีก อ้าวตื่นมาในห้องไหนอีก มึนหัวเลย ดีที่เขายังให้กล้องเรามาเนาะ Rest in peace ขอให้ไปอย่างสงบ He did not kill his enemy เขาไม่ได้ฆ่าศัตรูของเขา อะไรเนี่ย ห้องโรงพยาบาลบ้า สวัสดีครับ อุ้ยเชี่ยเอ้ย